นะครับเครื่องนี้นะครับก็จะเป็นเครื่อง Implantmed Plus นะครับจาก W&H ประเทศออสเตรียนะครับก็ถ้า unbox ออกมาก็จะเห็นอุปกรณ์ตามนี้นะครับซึ่งจะได้แก่ตัวเครื่องนะครับสายไฟนะครับ ตัวมอเตอร์นะครับซึ่งมอเตอร์จริงๆจะมีให้เลือกทั้งแบบ หนึ่งจุดแปด เมตร กับ สามจุดห้า เมตรนะครับ Foot Control มีทั้งแบบไร้สายแล้วก็มีสายนะครับตัวนี้จะเป็นแบบไร้สายนะครับซึ่งจะมีมาพร้อมกับตัว dongle นะครับมีแบตเตอรี่ให้ สอง เอ สามก้อนนะครับมี Foot Control Holder นะครับแล้วก็จะมีที่แขวนสายน้ำเกลือแล้วก็พร้อมกับ Handpiece Holder นะครับแล้วตัวนี้ก็จะเป็นสายน้ำเกลือนะครับ การประกอบเครื่องนะครับก็เริ่มจากสายไฟก่อนนะครับก็ ใส่สายไฟเข้าที่ซ็อกเก็ตนะครับ ส่วน ตัว Foot Control นะครับถ้าเป็นรุ่นแบบมีสายนะครับ สังเกตว่า ด้านบนจะเป็นจะมีเบ้าอยู่นะครับซึ่งจะตรงกับขั้วตรงนี้นะครับ ให้ใส่ให้ถูกตำแหน่งนะครับเวลาใส่เวลาถอดดึงถอยมานิดนึงนะครับแล้วก็ดึงออกนะครับ ส่วนถ้าเป็น Foot Control แบบไร้สายก็จะใช้เป็น dongle ลักษณะนี้นะครับ dongle เวลาเสียบนะครับแนะนำให้หันนะครับเอาที่เป็นตุ่มนะครับไปไปทางด้านขวานะครับเราก็จะสามารถเสียบเข้าได้เลยนะครับถ้าพยายามเสียบแล้วรู้สึกว่ามันมันฝืนนะครับอย่าพยายามดันเข้าไปเพราะอาจจะทำให้ขั้ว contact ข้างในมันหักได้นะครับแล้วก็สังเกตตรงนี้นะครับจะมี ยู เอส บี อยู่สองช่องนะครับซึ่งคุณหมอสามารถเอา flash drive เสียบนะครับเพื่อเก็บเป็น documentation ได้นะครับ ส่วนอีกช่องหนึ่งนะครับสามารถเสียบเป็น Osstell Beacon Dongle นะครับเพื่อที่จะเชื่อมต่อกับตัว Osstell Beacon เพื่อจะวัดค่า ไอ เอส คิว ในเครื่องได้นะครับ ส่วนด้านหน้านะครับตรงนี้ก็จะเป็น ช่องเสียบสายสองน้ำเกลือนะครับแล้วก็จะเสียบจะมีเขี้ยวล็อกให้ตรงนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น handpiece holder ในการใส่แล้วก็จะใส่ลักษณะนี้นะครับ แล้วเราก็จะวางตัว handpiece holder ได้ handpiece ได้นะครับ ส่วนสายมอเตอร์นะครับ ดูจุดแดงให้ตรงกันนะครับดูจุดแดงให้ตรงกันแล้วเราก็จะเสียบในลักษณะนี้นะครับ แล้วเราก็จะสามารถวางมอเตอร์ได้ในลักษณะนี้ นะครับ นะครับส่วน foot switch นะครับก็อย่างที่ที่แจ้งนะครับก็จะมีแบบเป็นแบบมีสาย แล้วก็จะเป็นแบบไร้สายนะครับซึ่งตัวไร้สายเนี่ยจะต้องเพิ่มก็คือใช้ถ่านนะครับจะเป็นถ่าน สอง เอ สามก้อนนะครับแนะนำให้ใช้เป็นถ่านอัลคาไลน์นะครับแล้วตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับ handpiece holder นะครับ นะครับ ส่วนการประกอบตัวหรือการใส่ถ่านนะครับ ก็จะมี ด้ายแดงแบบนี้นะครับ ผ้าสีแดงนะครับ ก็รองไว้ด้านล่างนะครับ เพื่อที่ จะให้ง่ายเวลาเราถอดถ่านออกนะครับ ซึ่งเวลาเราใส่ถ่านปุ๊บนะครับ จะมีไฟแจ้งเตือนตรงบริเวณขอบนี้นะครับ หลังจากนั้น เราก็ถือล็อกนะครับ ส่วนตัว handpiece holder นะครับ เราก็จะสอดเข้า นะ ประโยชน์ของ handpiece holder นะครับอ นอกจากไว้ ให้คุณหมอใช้เท้าย้าย handpiece นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือ ตรงก้านเสานะครับ จะเป็นตัวบอกตำแหน่งนะครับ เวลาคุณหมอจะต้องการจะเหยียบปุ่มสีเขียวนะครับ เหมือนเท้ามาชนฝั่งนี้แล้วเหยียบลงไปนะครับ สีส้มนะครับ แล้วเหยียบตรงกลางนะครับ สีเหลืองนะครับแล้วเหยียบลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ต้องไม่ต้องก้มมองนะครับ เวลาทำงานจริง การต่อสายน้ำเกลือนะครับ ก็เราก็จะ ถอดนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไป นะครับ แขวนกับ สายน้ำเกลือนะครับ แล้ว เราจะใช้ตัวนี้นะครับ สอดเข้าไป ที่ตัวปั๊มนะครับ ลักษณะนี้ นะครับ แล้วล็อกเข้าไป หลังจากนั้นเราก็จะล็อกสายน้ำเกลือ เข้ากับสายมอเตอร์ แล้วก็อย่าเพิ่งล็อกสุดนะครับ ให้เอาสาย ไปเชื่อมต่อกับตัว handpiece ก่อนนะครับ ขยับเผื่อระยะเล็กน้อยนะครับแล้วก็ค่อยล็อกสายเข้าไป แนะนำให้ใช้สายน้ำเกลือต่อกับเครื่องทุกครั้งนะครับ เพราะว่าอันนี้จะเป็นระบบปิดแล้วก็ช่วยลดการ cross contamination ได้ นะครับ อีกส่วนหนึ่งคือสายน้ำเกลือจะมีทั้งแบบที่ เป็น เป็นแบบในในภาพนี้จะเป็นแบบใช้แล้วทิ้งนะครับ ใช้ได้ครั้งเดียวนะครับ แต่ว่าหากต้องการใช้ซ้ำนะครับ ก็จะมีแบบนี้นะครับ ซึ่งเราจะเรียกเป็น sterilizable irrigation tube นะครับ ซึ่งตัวนี้ จะสามารถ sterilize ได้ นะครับ สูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ไซเคิลเลยนะครับ